การประเมินความรับรู้ในทางสัตวแพทย์หรือ Level of Consciousness นั้น มีการจัดระดับออกเป็น 5 ระดับหลักๆ ได้แก่ 1. Alert หรือเรียกว่าภาวะตื่นตัว ภาวะ alert เนี่ยเป็นภาวะปกติของสุนัขครับ สุนัขจะมีการรับรู้ระดับนี้ ได้เป็นปกติในชีวิตประจำวัน มีการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัว เช่นเสียง การสัมผัส หรือการเคลื่อนไหว สุนัขโดยปกติแล้วก็จะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและเหมาะสม ภาวะต่อมา depressed หรือภาวะที่เราเรียกว่าซึม การตอบสนองต่อระบบประสาทในระดับนี้พบว่าสุนัขจะดูเงียบลง และไม่ตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนปกติครับ ต้องกระตุ้นเล็กน้อย เช่น ต้องเรียกชื่อ หรือมีการสัมผัสเบาๆ ถึงจะมีการตอบสนอง ภาวะนี้สุนัขจะแสดงอาการอ่อนแรง เช่น จากการเป็นไข้ การป่วย หรือผลจากการใช้ยาบางชนิดครับ ระดับที่ 3 คือ obtunded หรือมึนงง สุนัขในระดับนี้จะมีการรับรู้ลดลงมากมากกว่าระดับ depressed การตอบสนองช้า หรือต้องการการกระตุ้นที่ชัดเจนมากขึ้น เช่น การกดเบาๆ หรือการสัมผัสที่แรงขึ้น ถึงจะมีการตอบสนอง ระดับนี้มักพบในสุนัขที่มีความผิดปกติของสมอง เช่นความดันในกะโหลกศีรษะที่เพิ่มขึ้น ต่อไประดับที่ 4 Stuporous หรือเป็นระดับที่ตอบสนองเฉพาะกับความเจ็บปวด ระดับนี้สุนัขจะไม่ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นเบาๆแล้วครับ เช่น การเรียกชื่อหรือการสัมผัส แต่สุนัขจะตอบสนองต่อความเจ็บปวด เช่น การกดนิ้วเท้า หรือหยิกที่ผิวหนัง ระดับนี้จะแสดงความเสียหายที่รุนแรงขึ้นต่อระบบประสาทส่วนปลาย และสุดท้ายคือระดับโคมาโทสหรือเราคุ้นหูกันว่าเป็นระดับที่เรียกว่าโคม่า ระดับนี้เป็นระดับที่รุนแรงที่สุด สุนัขจะไม่ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นใดๆ รวมถึงความเจ็บปวด สภาวะนี้เป็นสัญญาณของการบาดเจ็บหรือโรคทางสมองที่รุนแรงมาก เช่น สมองขาดออกซิเจน หรือการบาดเจ็บที่สมองชั้นร้ายแรง การประเมิน Level of Consciousness เป็นส่วนหนึ่งของการตรวจร่างกายที่สำคัญในสุนัขที่มีอาการผิดปกติต่อโรคระบบประสาทและโรคทั่วๆไป โดยจะต้องใช้การสังเกตที่ละเอียดและมีการวัดระดับที่เหมาะสม และมีการกระตุ้นที่เหมาะสม ซึ่งสามารถทำได้โดยเจ้าของสัตว์ ผมอยากเน้นว่าการเปลี่ยนแปลงระดับความรู้สึกของสุนัขเป็นสัญญาณที่สำคัญ และควรได้รับการประเมินโดยสัตวแพทย์หรือผู้ที่อยู่ใกล้สัตว์เลี้ยงโดยเร็วที่สุด เพื่อสามารถปรึกษาและได้รับการรักษาที่เหมาะสมและรวดเร็วที่สุด ต่อจากการรับรู้ความรู้สึกตัว หรือที่เราเรียกว่า level of consciousness แล้ว สิ่งที่ไม่พูดเลยก็คงไม่ได้ก็คือภาวะชัก ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้เจ้าของรู้สึกทุกข์ทรมานใจภาวะหนึ่ง การที่เกิดภาวะชักหลายๆ ครั้งเราอาจจะสับสนกับอาการที่เรียกว่า syncope ซึ่งสาเหตุหลักๆ มักจะเกิดจากโรคหัวใจ แต่อาการที่แตกต่างกัน เราต้องดูสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนและอาการที่เกิดขึ้นตามมา ทีนี้เมื่อเรารู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงของเราน่าจะเป็นภาวะชัก เช่น มีอาการหมดสติ มีอาการเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณขาทั้งสี่ข้าง และอาจจะมีอาการกระตุกกล้ามเนื้อคล้ายการว่ายน้ำ สิ่งที่เป็นภาวะฉุกเฉินของภาวะชัก จะแบ่งเป็น 2 อย่าง คือ 1. Cluster Seizure ตัว Cluster Seizure ก็คือการชักที่เกิดขึ้น 2 ครั้งภายใน 24 ชั่วโมง เพราะว่าถ้าเกิดมีการชักเกิดขึ้นบ่อยระดับนี้ อาจจะทำให้เกิดภาวะสมองบวม และ 2 คือ Status Epilepticus คือภาวะชักที่เกิดต่อเนื่องนานเกิน 5 นาที หรือภาวะชักที่เกิดมากกว่าหรือเท่ากับ 3 ครั้ง แต่อาการที่เกิดระหว่างภาวะชักแต่ละครั้ง สุนัขจะไม่คืนสติ หรือสุนัขอาจจะมีอาการที่เกิดได้จากหลังภาวะชัก เช่นตาบอดชั่วคราว ถ้าเกิดเป็น Cluster Seizure หรือ Status Epilepticus ผมแนะนำว่าให้รีบพามาพบสัตวแพทย์ และอาจจะต้อง admit ที่โรงพยาบาลโดยไวที่สุดครับ วันนี้เชื่อว่าเนื้อหาที่ทุกท่านได้รับฟังรับชมจะมีประโยชน์ต่อการแก้ไข และก็การจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินในสัตว์เลี้ยงของท่าน หากมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ในระบบ PSU MOOC ได้เลยครับ วันนี้ผมหมอกิตขออนุญาตลาไปก่อน เราพบกันใหม่ สวัสดีครับ